เจนไหวเปล่าเจน ไหวเปล่าพร้อมนะ1 2 3สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพี่นาที่ WICHU Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่เราอยู่ที่ภูเก็ตแล้วเย็นวันนี้เขาก็จะมีกันไปดินเนอร์แล้วก็ไปต่อกันที่ร้านเหล้าร้านชิลๆอย่างนี้ดีกว่า ก็จะไปดื่มไปอะไรกันนะคะพี่นากับพี่เจนนะนัดกันแล้วว่าวันนี้เราต้องปะทะกันซะหน่อย ถ้าวันนี้ใครเผลอดื่มหนักจนไม่ได้สติโดนพี่นาคิดแล้วว่าพี่เจนอ่ะต้องแกล้งพี่นาแน่เลยพี่นามาชิงเปิดกล้องก่อนเลยดีกว่าว่าวันนี้แหละเจนนั่นแหละจะโดนแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่รู้เหมือนกันอยากให้ทุกคนติดตามชมนะคะว่าเราไปดินเนอร์เสร็จแล้วแล้วไปร้านชิลแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้โชคร้ายคนนั้นแล้วจะถูกลงโทษยังไงผลของการไม่ได้สติ <laughs> ไปติดตามกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้พวกเราก็กลับมาจากร้านดนตรีดูสภาพคนเก่งค่ะทุกคน เจนไหวเปล่าเจน ไหวเปล่าแล้วรองเท้าไม่เอาไปกอดไปเลยล่ะ คนเก่งทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะทุกคนไม่ค่อยรู้ตัวเลยเรามาหาวิธีปลุกดิทำให้ส่างเดี๋ยวพี่ไปเรียกพี่โน้ตแป๊บนึง พี่โน้ตได้นี่แล้วช่วยหน่อยแป๊บเดียวเอาให้ส่างหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปทำกิจกรรมไม่ไหว
พี่ได้ผมอาบน้ำให้พี่เจน
เดี๋ยวขอโทษค่ะเอาลงสักก็พอ
ไม่ได้อาบน้ำ
แล้วโจ ใจคอโหดร้ายจริงๆลงน้ำไม่หน่อยจะได้ส่างดูดิไม่หือไม่เออเดี๋ยว คือประเด็นน่ะก่อนไปก็บอกว่าวันเนี้ยอะไรก็เอาเขาลงไม่ได้ดูสภาพดิ
เหมือนแคท
รองเท้า ช่วยหน่อย ยกลงน้ำเขาจะได้ตื่นแล้วพรุ่งนี้จะทำกิจกรรมเช้าไงเดี๋ยวเขาไม่ตื่น
ไม่ถ้าผมโยนแล้วค้างอยู่ตรงนี้ทำไง
เดี๋ยวหนูก็ไม่ต้องไปโยนตรงนั้นโยนตรงลงน้ำสิ
ค้างสิโอ้ยเอาไว้ยกใหม่โยนใหม่
จะต่อ จะโยนตรงลงใหม่ก็ได้สิไปเลย เอ็น พร้อมนะ1 2 3
ปล่อยให้ไหล ไป
กูแอบก่อน
เจนเราเป็นไรอะไปลงน้ำทำไม ขึ้นมา
ขอโทษนะแสบหลัง
เราเล่นน้ำอะไรตอนเวลานี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยอันนี้แสดงว่ายังไม่เมา
ไม่เมาไม่เมายังยืนได้อยู่ไม่เมาแล้วลงไปเล่นน้ำอะไรตอนนี้ขึ้นมาดิไม่หนาวเหรอ
ยังยืนได้
แล้วเอามาลงทำไม
เอ้ยมีถุงเท้าด้วยมานอน อ๋อนี่คือเรียนระบำใต้น้ำบัลเล่ใต้น้ำ
เล่นนะ เล่นน้ำเขาไหมใส่ถุงเท้ามาผิดกฎจราจรทางน้ำเขา
เอ้ย
อะไร
ทำไมตาเป็นอย่างนั้น
อันนี้อะไรอะไร
อะไรเจนเป็นคนโดดเองทุกคนวิ่งมาดูเลยว่าเจนโดดละเมอปะเนี่ย
ละเมอ ละเมอไง
เออ
ตุ้มปุ๊บเราก็วิ่งออกมาดูใช่ป่ะ
เอออะไรวะเฮ้ย
ทำไมถึงอยาก
เอาดีเอา
เกิดอะไรขึ้น
เล่นน้ำ
ใช่จริงก็เมาไม่รู้เรื่องเลยดูนั่นน่ะ
จริงปะเนี่ย เดินมาโดดน้ำเองเหรอ
ห้อง
ใช่นั่นไง
เป็นห่วงไงห้องข้างๆก็ไป
ทำไมมันแสบหลัง
ใช่ก็หนูกระโดดแบบนี้เปล่า
อย่างงี้ไงไปงี้ไง
เดินมาเหมือนจะตีลังกาหลังนะ
เอา ดีๆพี่หนูไม่รู้เอาจริงเหรอ
ละเมออะ
จริงเพราะว่าโน้ตกับเต้ยนั่งตรงนี้ก็เลยรีบวิ่งมาบอกพี่ก็เลยรีบมาเนี่ย
ไม่จริงๆเดินมาคือเหมือนจะม้วนลังกาหลังเราห้ามไม่ทันอ่ะ
เหรอ ห้ามไม่ทัน
หลังลงอ่ะ
แล้วเจนเป็นอะไรเนี่ยเมาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
หนักแล้วหนักแล้ว
ดูดิทุกคนดู
หนักแล้ว
เอาดีๆหนูไม่รู้
ใช่รีบขึ้นมาดิ
เมาก็มานอน
ไม่ มึงก็ยังไม่ขึ้นอีกเนาะ
ขึ้นมาสิโอ้โหยังจะยืนอยู่นั่นอ้าวอ้าวค่อยๆสโลว์
หนักแล้วเจนอะ
เอาไปเร็วๆมาขึ้น
โอ้ก็เมาก็จะมาละเมอตกน้ำอย่างนี้เดี๋ยวหายใจไม่ออกตายห่าอีก
มาเร็วขึ้น ว้าว เดี๋ยว
เอาพี่ก็เมาเหรอเนี่ย
เดี๋ยว พี่ไม่ได้เมา มันเป็นคนทำ เดี๋ยวนะ ที่เราคุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน
ไม่ผมจะเดินไว้แล้วพี่ขวางไง
จะมาช่วย โอ้โหมีน้ำใจไม่ถูกเวลาจริงๆ
ส่งผมเสียหมด
โอ้เสียโอ้โห มีน้ำใจกับกูเวลาอะไรเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ ไม่รู้จะด่าคำหยาบออกอากาศได้หรือเปล่าขออนุญาตทุกคนไปด่าพี่โน้ตหลังกล้องก่อนนะไม่รู้กาลเทศะจริงๆโธ่เอาไปลงเอา
ไม่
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 ทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอยากเล่นน้ำตอนดึกพรุ่งนี้เตรียมโดนเชิญออกจากโรงแรมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ WICHU Channel นิวเดย์แล้วก็ไอเซแล้วก็เดอะเบสที่มานั่งขำไว้พี่ด้วยนะเอาไปเอาเลิกกลับไปนอนกันได้แล้ว กูไม่น่าคิดแผนอะไรไปทั่วเลย